คันนี้นะครับ เดี๋ยวลองหมุนเสียงฟังเสียงก่อน นี่แรงนี่ โอเค อันนี้นะครับ มีเสียงนะครับ เสียงเฟืองท้ายนะครับ ดังกาวเลยนะฮะ ก็ตอนนี้เราถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายของเก่าออกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูรถแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเรามาทดลองไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าหลังจากที่เราเติมน้ำมันเฟืองท้าย
ไอ้ที่กูเครียดหนักเลย ไอ้ที่กูแค้นนะเด็กแค้น20,000วางมาให้
มาฟังเสียงนะครับ
พรุ่งนี้กูเติมยาเลยนะ
นะ หลังจากเติมเฟืองท้ายน้ำมันเฟืองท้ายไปแล้วนะ คนละเสียงเลย
ซื้อมาเพิ่มเติม
เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบคลิปให้ฟังนะครับทีนึง ปกติหมุนเนี่ยไอตัวคลิปก่อนเนี่ย กอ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 กเลย
เนี่ย
อันนี้เงียบนะครับ
รุ่นน้องกูรับทำเกียร์ออโต้
โอเค
PVC รับป่ะ
PCX คันเดิม
รับทุกอย่าง ทำเฉพาะเกียร์อย่างเดียว รุ่นน้องที่ทิ้ง
PVC ท่อมเท่าไหร่วะ
รับประกัน1 ปี
ท่อมเท่าไหร่
ครับผม
ส่งมึง 30,000มึงคิดลูกค้า 35,000
ก็ คันนี้มีปัญหาเรื่อง เฟืองท้ายหอนนะครับ
เครื่องประกันให้1 ปีนะ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย
ไม่มี
ตัว Factory 44 นะครับเรียบร้อยครับ
นอกมันใช้ไม่ได้ ก็
เสียงนะครับเงียบลงชัดเจนนะครับ หลังจากเปลี่ยนแล้วนะครับ
ไม่ได้รถพี่โต้งยก
นะครับ
ไม่ได้ รถพี่โต้งเนี่ยยกมาแล้วสายไฟอีก กล่องด้วยแต่มันล็อก 140
โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับสำหรับ
แก้ได้
ผลงานการ ปรับเซต
นอกกูก็แก้ได้
นะครับ PCX นะครับ บุญช่วยประเทศไทยครับผม
ไม่ถ้าเป็นนิสสันน่ะ
แต่ถ้าเป็นนิสสันไม่คุย
นี่คือนิสสันที่คุยเนี่ย
พูดถึงฮอนด้า